อย่างที่สามชีวิตของเขานั้นเคยลำบากมาก่อนไม่สวยหรูเหมือนในปัจจุบันแม้ปัจจุบันจะมีชีวิตที่หรูหรามีชื่อเสียงระดับโลกและเป็นที่รู้จักในนามแบรนด์ cr7 แต่จุดเริ่มต้นของ cristiano Ronaldo นั้นมาจากพื้นเพที่เรียบง่ายและต้องเผชิญกับความยากลำบากไม่น้อยเขาเติบโตในครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนที่เกาะมาเดราในประเทศโปรตุเกสครอบครัวของเขาอาศัยอยู่บ้านหลังเล็กๆที่ค่อนข้างจะแออัดในย่านซานโตอันโตนิโอเมืองฟุงซานเขาเคยเล่าว่าต้องนอนร่วมกันในห้องนอนเดียวกันกับพี่น้องอีกสามคนทำให้สภาพความเป็นอยู่ค่อนข้างจะแออัดและไม่มีพื้นที่ส่วนตัวมากนักคุณพ่อของเขาทำงานเป็นคนดูแลสวนและเจ้าหน้าที่ดูแลชุดอุปกรณ์ในสโมสรฟุตบอลท้องถิ่นอโนลินยาซึ่งเป็นสโมสรแรกที่โรนัลโดเคยเล่นและความผูกพันกับฟุตบอลจึงเริ่มต้นขึ้นที่นี่แต่อย่างไรก็ตามคุณพ่อมีปัญหาติดสุราเรื้อรังและเสียชีวิตในปี สองพันห้า ด้วยปัญหาที่เกี่ยวกับตับส่วนแม่ต้องทำงานหนักและเป็นแม่ครัวและพนักงานทำความสะอาดเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวที่มีลูกสี่คนความยากลำบากนี้หล่อหลอมให้โรนัลโดมีความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อความยากลำบากในวัยเด็กหล่อหลอมให้เขามีความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อแต่กลับเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนมีวินัยมุ่งมั่นและทำงานหนักอย่างไม่น่าเชื่อเพื่อยกระดับชีวิตของตนเองและครอบครัวให้พ้นจากความยากจนในวัยเด็ก